ไม่ชำระสันดานจิตใจของเรา แสดงว่าเราทำบุญไม่ถูก บุญมันต้องชำระความโลภ ความโกรธ ความหลงให้ออกไป ไม่ใช่ว่ายิ่งทำแล้วยิ่งมีกิเลสมากขึ้น
กิเลสมาก
ยิ่งมีความโลภมากขึ้น บางทียิ่งมีมานะ มีทิฏฐิมากขึ้น ทำบุญแล้วก็คิด โอ้ ฉันดี ฉันเก่ง พวกที่ไม่ทำนี่ไม่ได้เรื่อง เป็นพวกเลว อันนี้เรียกว่าทำแล้วได้มานะ ได้อัตตาเพิ่มขึ้น ทำบุญไม่ถูกบุญ อ่ะ ทีนี้มาถึงในเรื่องของทานเจ็ดอย่าง ที่จะมาเกริ่นไว้ ย้อนไปในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีชาวเมืองจำปา ได้ไปกราบเรียนพระสารีบุตรว่าอยากจะเข้าไปฟังธรรมกับพระศาสดา พระสารีบุตรก็เลยว่าให้ไปในวันอุโบสถ พอไปถึงแล้ว เหล่าชาวเมืองจำปาและพระสารีบุตรก็ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ทานอะไรที่ทำแล้วมีผลมาก มีอานิสงส์ไม่มาก มีอยู่หรือไม่ หรือทานอะไรที่มีผลมากและมีอานิสงส์มากด้วย พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่ามี ทานที่ทำแล้วมีผลมาก มีอานิสงส์ไม่มากก็มีอยู่ ทานที่ทำแล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มากด้วย ก็มีอยู่ ท่านบอกว่า บุคคลใดในโลกนี้ให้ทานแล้วหวังผลของทาน ให้ทานแล้วคิดว่าเมื่อตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้ คือให้แบบมีความหวัง เอาง่ายๆก็คือเป็นการให้ที่ประกอบไปด้วยโลภะ ให้ด้วยความอยาก อยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นตอบแทน อ่ะ ใครเคยทำบุญให้ทานแล้วคิดอย่างนี้บ้าง แต่จริงๆแล้วไอ้การที่พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงเรื่องการให้ทานเนี่ย เราต้องตีความให้ออกว่าไม่ได้เพียงแค่เรื่องของทาน มันรวมไปถึงศีลด้วย ฉะนั้นให้ทานเนี่ยก็ต้องผนวกไปถึงเรื่องของศีล เรื่องของกุศลต่างๆไปด้วย ท่านบอกว่าบุคคลประเภทแรก เป็นพวกที่ให้แล้วหวังผล ให้แล้วสั่งสม เพื่อต้องการที่จะเสวยผลของทานนั้นๆ ท่านบอกว่าทานประเภทนี้ ถ้าให้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าบุญประเภทนี้มันให้ผลนะ
อืม
หลังจากตายไป ถ้าบุญประเภทนี้ให้ผล บุคคลคนนั้นจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกา
เอาไปวะเอาวะ ยังบ่เอา
คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
หืม
เป็นสวรรค์ที่อยู่ใกล้มนุษย์มากที่สุด ใครรู้จักสวรรค์ชั้นนี้บ้าง อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ แต่ถ้าอาตมาพูด เทวดาที่อยู่ในชั้นนี้อาจจะรู้จักคือท้าวเวสสุวรรณ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะรู้จัก ท้าวเวสสุวรรณก็คือเทวดาที่เป็นผู้ปกครองอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ มีผู้ปกครองอยู่สี่ท่านด้วยกัน แต่พวกเรารู้จักแค่ท่านเดียวคือท้าวเวสสุวรรณ แต่มีท่านอื่นด้วย มีท้าวทัตตรส ท้าววิรุณหก ท้าววิรูปักษ์ และก็ท้าวเวสสวรรณ หรือท้าวกุเวร ท่านมีหลายชื่อ เทวดาในชั้นที่หนึ่งเนี่ยคือชั้นจาตุมมาราชิกา ท่านบอกว่าใครที่ให้ทานแบบหวังผล ให้ทานแล้วหวังจะเสวยผล ให้ทานแล้ว ประเภทแบบนี้ก็จะไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ ท่านบอกว่าการให้ทานประเภทนี้ มีผลมาก แต่มีอานิสงส์ไม่มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่สิ้นยศ สิ้นกรรม สิ้นวาระเนี่ย สิ้นอายุแล้ว ก็จะต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก คำว่ากลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้คืออะไร คือกลับลงมาเกิดใหม่อีกรอบ ไอ้คำว่าเกิดนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์นะ เป็นอะไรก็ได้ใน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน หรือจะเป็นมนุษย์ก็ได้ คือจะเกิดอยู่ในภูมิเหล่านี้ที่ต่ำกว่า คือตายเสร็จจะไม่ได้เกิดในสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไป หรือเกิดในสวรรค์ชั้นนั้นอีก แต่จะลงมาข้างล่าง ท่านเลยบอกว่าเนี่ยมีผลมาก แต่อานิสงส์ไม่มาก อ่ะพอมาดูประเภทที่สองบ้าง แล้วเราพิจารณาดูนะว่าพวกเราเนี่ย ทำทานทำกุศลแล้วจิตของเราเป็นแบบไหน ท่านบอกว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานเพราะไม่ได้คิดว่าไม่ต้องการหวังผล ไม่ต้องการที่จะ เสวยผลของมัน แต่ให้ทานเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องดี การให้ทานนี่เป็นความดี เป็นสิ่งที่ดี ใครก็ตามที่ให้ทานแล้วคิดแบบนี้ คิดว่าเออมันเป็นเรื่องที่ดีควรทำ ท่านบอกว่าถ้า บุญตัวนี้ให้ผลหลังจากตายไป จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ ชื่อนี้ได้ยินบ่อยๆแล้วชั้นดาวดึงส์ ชั้นดาวดึงส์นี้เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ก็คือพระอินทร์หรือท้าวสักกะ ฉะนั้นใครทำบุญแล้วคิดแบบนี้เนี่ยมีพวกเราน่าจะเป็นเยอะคิดว่าเออทำแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องดีก็เลยทำ ถ้าใครทำแบบนี้นี่ก็จะได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปอยู่กับพระอินทร์ไป แต่เมื่อสิ้นยศสิ้นกรรมสิ้นวาระ ก็